มาดูอีกหนึ่งเรื่องค่ะอันนี้เป็นสิ่งที่เกี่ยวข้องกับลูกหนี้โดยตรงนะคะซึ่งธนาคารพาณิชย์ของรัฐเนี่ยก็มีมาตรการที่ออกมาแล้วก็มีการช่วยเหลือลูกหนี้ไม่ว่าจะเป็นลูกหนี้รายย่อยแล้วก็รวมถึงผู้ประกอบการก่อนหน้านี้เนี่ยต่อเนื่องตั้งแต่ปี 2563 เป็นต้นมา ล่าสุดนี้นะคะก็มีการรวบรวมค่ะโดยทางทีมข่าวของเราไปรวบรวมมาให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันนะคะว่าตกลงว่าแต่ละธนาคารเนี่ยจะมีมาตรการอย่างไรบ้างในการที่จะช่วยเหลือลูกหนี้นะคะ เริ่มจากธนาคารกรุงศรีอยุธยากันก่อนเลยแล้วกันค่ะคุณผู้ชมคะนี่ให้คุณผู้ชมดูไปพร้อมๆกัน กรุงศรีอยุธยาเนี่ยนะคะเขาก็มีสินเชื่อ สำหรับผู้ประกอบการนี่เขาก็มีเช่นเดียวกันลูกค้ารายย่อยก็มีเช่นเดียวกันนะคะเอาเริ่มจากผู้ประกอบการธุรกิจก่อนอันนี้ก็เป็นไปตามมาตรการของธนาคารแห่งประเทศไทยนะคะทั้งสินเชื่อฟื้นฟูแล้วก็รวมถึงโครงการพักทรัพย์พักหนี้นะคะอันนี้ก็เป็นasset ที่บอกว่าเป็น asset warehousing นะคะ ส่วนลูกค้ารายย่อยค่ะอันนี้ก็จะมีผลไปจนถึง30มิถุนายนในช่วงกลางปีที่จะถึงนี้นะคะ สินเชื่อบ้าน พักชำระเงินต้นสูงสุด3เดือน สามารถพักชำระค่างวดนะคะก็คือทั้งเงินต้นทั้งดอกได้ด้วยเหมือนกันนะคะสูงสุดไม่เกิน3เดือน ส่วนสินเชื่อส่วนบุคคลค่ะลดเงินผ่อนค่างวดลงอย่างน้อยไม่ต่ำกว่า 30% ของค่างวดเดิมนะคะแล้วก็เปลี่ยนจากวงเงินหมุนเวียนเป็นผ่อนชำระค่างวดสูงสุดไม่เกิน48เดือนนะคะ นอกจากนี้ยังมีอีกด้วยนะคะเพราะว่าธนาคารกรุงศรีอยุธยาได้มีตัวเลขเพิ่มเติมสไลด์ถัดไปเลยค่ะ มีการแบ่งเช่นเดียวกันนะคะถ้าหากเป็น สินเชื่อยานยนต์นะคะเป็นพื้นที่ที่มีความเข้มงวดควบคุมสูงสุดอย่าง6จังหวัดเมื่อสักครู่ที่บอกคุณผู้ชมไปการพักค่างวดก็จะอยู่ที่ประมาณ3เดือนปรับลดค่างวดลงสูงสุด 30% ของวงเงินเดิมนะคะแล้วก็ยังมีบัตรเครดิตบัตรสินเชื่อของกรุงศรีคอน sumer อันนี้เขาก็จะลดยอดผ่อนชำระขั้นต่ำต่อเดือนอันนี้ไม่ต้องแจ้งความจำนงเลยนะคะตามรอบบัญชีไปจนถึงสิ้นเดือนธันวาคม 2564 บัตรเครดิตเขาลดดอกเบี้ยลงค่ะจากเดิมคือ 10% เหลือ 5% สินเชื่อส่วนบุคคลเดิมจาก 5% ก็เหลือ 3% อันนี้อยู่ภายใต้เงื่อนไขก็คือสถานะบัญชีปกติด้วยนะคะอันนี้ไม่ต้องแจ้งความจำนงแต่ถ้าหากจะรับมาตรการช่วยเหลือเพิ่มเติมนะคะจะต้องแจ้งความจำนงแล้วก็ไปลงทะเบียนตรงนี้เนี่ยสามารถที่จะลดดอกเบี้ยได้เพิ่มเติมด้วยแล้วก็ขยายเวลาในการผ่อนชำระสูงสุดถึง 99 เดือนด้วยกันนะคะนอกจากนี้ก็ยังมีกลุ่มธุรกิจที่ได้รับผลกระทบก็จะได้รับการพิจารณาเป็นรายกรณีไปแล้วก็ส่วนที่มียอดค้างชำระอยู่สามารถที่จะยื่นเรื่องเพื่อที่จะปรับโครงสร้างนี้ได้ด้วยนะคะ นี่เป็นภาพรวมของธนาคารกรุงศรีนะคะ นอกจากนี้ยังมีอีกหลายธนาคารด้วยกันค่ะคุณผู้ชมคะไม่ว่าจะเป็นทางกสิกรไทยนะคะอันนี้ก็เป็นมาตรการสินเชื่อฟื้นฟูอันนี้เป็นไปตามข้อกำหนดของทางธนาคารแห่งประเทศไทยนะคะไม่ว่าจะเป็นลูกค้าปัจจุบันกู้ได้ 30% ของวงเงินเดิมที่มีกับธนาคารถ้าเป็นลูกค้าใหม่ก็กู้ได้ไม่เกิน20ล้านนะคะอันนี้ต้องเป็นรวมทุกสถาบันการเงินอัตราดอกเบี้ย 2% 2 ปีแรกค่ะเฉลี่ย5ปีไม่เกิน 5% ต่อปีแล้วก็ฟรีดอกเบี้ย6เดือนแรกอันนี้ทางธนาคารแห่งประเทศไทยนี่ก็ออกกำหนดไว้นะคะ ระยะเวลากู้สูงสุด7ปีพักชำระเงินต้น6เดือนแรกสูงสุด24เดือนอันนี้จ่ายเฉพาะดอกเบี้ยและขณะเดียวกันก็ฟรีค่าธรรมเนียมในการจัดหาเงินกู้ด้วยนะคะ นอกจากธนาคารกสิกรไทยแล้วนะคะก็ยังมีธนาคารอื่นๆเช่นธนาคารไทยพาณิชย์แล้วก็รวมถึงธนาคาร กรุงเทพด้วยนะคะ ธนาคารไทยพาณิชย์นะคะลูกค้าเดิมซอฟท์โลนอันนี้กู้สูงสุด 30% นะคะลูกค้าใหม่ไม่เกิน20ล้านนะคะอันนี้ก็เป็นไปตามที่ธนาคารแห่งประเทศไทยมีการกำหนดไว้ก็จะมีการยกเว้นค่าธรรมเนียมอัตราดอกเบี้ยเช่นเดียวกันเป็นไปตามที่ธนาคารแห่งประเทศไทยกำหนดเช่นเดียวกันค่ะ ส่วนธนาคารกรุงเทพนะคะ ธนาคารกรุงเทพก็เป็นอีกหนึ่งธนาคารที่ออกมาช่วยในช่วงนี้นะคะ มีมาตรการที่ต้องลงทะเบียนแล้วก็รวมถึงที่ไม่ต้องแจ้งความจำนงเนี่ยก็คือทางธนาคารเขาออกให้โดยอัตโนมัติเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของบัตรเครดิตนะคะบัตรเครดิตนี่ชำระขั้นต่ำจาก 10% ก็เหลือ 5% ดอกเบี้ยนะคะจาก 18% เหลือ 16% ต่อปีส่วนถ้าหากจะขอมาตรการเพิ่มเติมอันนี้ต้องลงทะเบียนขอรับสิทธิ์ด้วยนะคะอันนี้ก็จะมีการผ่อนผันไม่ต้องชำระหนี้ตามยอดเรียกเก็บ 3-6 เดือนตามเขตพื้นที่ที่ประกาศของทางราชการนะคะแล้วก็รวมถึงธุรกิจเฉพาะเนี่ยค่ะที่ถูกสั่งปิดชั่วคราวยืดผ่อนชำระหนี้ถึง48งวดดอกเบี้ยเหลือ 12% แล้วก็รวมถึงโอนหนี้ค้างชำระเป็นการผ่อนระยะยาวดอกเบี้ยเหลือ 12% ทั้งหมดนี้เนี่ยคุณผู้ชมสามารถที่จะไปติดต่อกับธนาคารได้เลยนะคะแล้วก็ดูใน website เพื่อที่จะดูมาตรการเพิ่มเติมด้วยว่าช่วยเหลืออะไรให้กับลูกหนี้บ้างนะคะ